ทุกคน บ้านใครเป็นคือบ้านนางเบิ่ง นางสิบอกเด้อ ตรงที่ปลูกผักน่ะ มันมีเยอะแยะ ทำความสะอาดได้ แต่แม่ฉันน่ะ เลือกที่จะปลูกตรงหน้าทางเข้าประตูบ้าน
อีหนู ฟังแม่ก่อน แม่ไม่ได้ปลูก มันเกิดเอง <laughs> เข้าใจหรือยัง
แล้วตรงนี้นะ ตรงนี้นะ
ไอ้มะเขือ
ไม่ ตรงนี้ไม่พอนะ นู่น เห็นไหม มุมนู่น โอ้โห งึดหลาย งึดหลาย พี่ๆ ทุกคนคิดดู
ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ
จักกะอะไรแต่ละมื้อแต่ละเด
นี่ดูว่านี่ เดี๋ยวเธอดูว่านี่ นี่นะ กรอบหวาน ปลอดสารพิษนะจ๊ะ เดี๋ยวเผลอกินของแม่นะ
ไม่กินหรอก ดู มีผัก พริก
อ่ะ พริก มะเขือ
โหระพา มะเขือ
นางรักค่ะ นางรักค่ะ
นางรัก
แตงโม ฟักทอง
ฟักทอง อันนี้ คะน้า อันนี้ฟักทอง อันนี้จะเป็นฟักทองที่เป็นฝอยๆ อ่ะ
เดี๋ยวแม่จะทำข้างให้ อยู่ตรงนี้แหละ
แม่เอ้ย ก็ย้ายเบิ่งก็ได้ดอก ให้ไปอยู่นู่น ให้ไปอยู่ตรงพุ่มไม้อันนู่นนู่นนู่น
เดี๋ยว เสียดายอันนี้นะลูก เสียดายให้มันตายก่อนต้นนี้นะ
ให้มันตายก่อน
ใช่ ถ้าเอานี่ออกอะ
ให้ตายก่อนใช่ไหม
ใช่
ให้ตายก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวจะไม่ตอน ไม่ได้ทำลายนะ ให้มันตายโดยธรรมชาติ
ให้ตายก่อน ขอไปเอาอีโต้มา ฟันปุ๊บ หาย ตายเรียบร้อย เด็ดตุย